หลักการพื้นฐานจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีหมายถึง ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีทั้ง หก ด้าน ตามพรบวิชาชีพบัญชี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แบ่งได้เป็น สอง ประเภท หนึ่ง ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีในหน่วยงานธุรกิจ สอง ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีที่ให้บริการสาธารณะ หลักการพื้นฐานคืออะไรและสำคัญอย่างไร หลักการพื้นฐานเป็นกรอบแนวคิดในการใช้ดุลยพินิจทางวิชาชีพ เพื่อให้ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาตัดสินใจและปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้อง และเป็นไปตามประมวลจรรยาบรรณที่จะช่วยยกระดับคุณภาพผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีของไทยให้เป็นที่ยอมรับและน่าเชื่อถือ หลักการพื้นฐานประกอบด้วย หก หลักการสำคัญ ดังนี้ หนึ่ง ความซื่อสัตย์สุจริต สอง ความเที่ยงธรรม และความเป็นอิสระ สาม ความรู้ความสามารถ ความเอาใจใส่ และรักษามาตรฐานการปฏิบัติงาน สี่ การรักษาความลับ ห้า พฤติกรรมทางวิชาชีพ หก ความโปร่งใส โดยวิดีโอนี้จะนำท่านไปทำความเข้าใจทีละหลักการ และมีตัวอย่างสำคัญสำหรับการปรับใช้หลักการในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อการทำงานกันนะครับ ความซื่อสัตย์สุจริต หมายถึงการประพฤติตนอย่างตรงไปตรงมา จริงใจในความสัมพันธ์ทั้งมวล ทั้งทางวิชาชีพและทางธุรกิจ โดยต้องมีนิสัยที่มีจุดยืนที่มั่นคง กล้าโต้แย้งผู้อื่น เมื่อมีเหตุผลอันควร ตัวอย่างแนวปฏิบัติที่สะท้อนหลักการความซื่อสัตย์สุจริต Do and Don't ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องไม่รู้เห็นหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับรายงานแบบแสดงรายการภาษี การสื่อสารหรือข้อมูลอื่นๆ โดยที่ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีเชื่อว่า ข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลที่ผิดอย่างเป็นสาระสำคัญ มีการปลอมแปลงเอกสารบัญชีและทำให้เข้าใจผิด หรือเป็นรายงานข้อมูลที่จัดทำขึ้น โดยไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบ ได้ละเว้น หรือปิดบังข้อมูลที่จำเป็นในรายงาน ซึ่งจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดเมื่อผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีรู้ว่าตนได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับข้อมูลเหล่านั้น ต้องดำเนินการใดๆ เพื่อยุติการเข้าไปเกี่ยวข้องกับข้อมูลเหล่านั้น ไม่รับรองงบการเงิน โดยมิได้ปฏิบัติงานจริง ไม่รายงานการตรวจสอบและรับรองบัญชีเป็นเท็จ ไม่ปลอมแปลงรายมือ ชื่อกรรมการที่ขอจดทะเบียนกับทางราชการ ไม่ละทิ้งงานที่รับจ้างทำบัญชี โดยไม่มีเหตุอันควร ทำให้บริษัทผู้ว่าจ้างเสียหาย กรณีศึกษาหลักการความซื่อสัตย์สุจริต กรณีศึกษาที่หนึ่ง คุณประกอบเป็นหัวหน้าสำนักงานบัญชีแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ทำบัญชีของบริษัทครบถ้วนจำกัด ได้มีส่วนช่วยวางแผนเลี่ยงภาษี โดยจัดตั้งนิติบุคคลเข้าทำสัญญาเท็จเพื่อให้เกิดค่าใช้จ่ายกับบริษัท เป็นผลให้บริษัทจ่ายภาษีน้อยกว่าความเป็นจริง จากการตรวจสอบและพิจารณาจากสภาวิชาชีพบัญชี พบว่าคุณประกอบประพฤติผิดจรรยาบรรณฐานมีส่วนรู้เห็นให้กิจการทำผิดกฎหมาย จึงถูกลงโทษห้ามประกอบวิชาชีพบัญชีเป็นเวลา สาม ปี กรณีศึกษาที่สอง คุณขจรเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาต มีงานสอบบัญชีปริมาณมาก แต่ต้องการเลี่ยงภาษีให้น้อยที่สุด จึงจัดตั้งห้างหุ้นส่วนสามัญเพื่อกระจายฐานภาษีเงินให้บุคคลธรรมดาของตน โดยไม่มีหุ้นส่วนจริงในหุ้นส่วนนั้น การกระทำเช่นนี้ถือว่าคุณขจรประพฤติผิดจรรยาบรรณฐานขาดความซื่อสัตย์สุจริต จึงถูกสภาวิชาชีพบัญชีลงโทษ โดยสั่งให้พักการใช้ใบอนุญาตเป็นเวลา สาม ปี กรณีศึกษาที่สาม บริษัทรุ่งเรืองจำกัด มีพฤติกรรมเป็นผู้ออกและผู้ใช้ใบกำกับภาษีโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยมีคุณเฉยเมยเป็นผู้ทำบัญชีและมีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นถึงการกระทำดังกล่าวของบริษัทมาโดยตลอด ผลจากการตรวจสอบและสรุปผลพิจารณาพบว่าคุณเฉยเมยประพฤติผิดจรรยาบรรณฐานมีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นการกระทำที่ผิดกฎหมายจึงถูกลงโทษห้ามประกอบวิชาชีพบัญชีเป็นเวลา สาม ปี กรณีศึกษาที่สี่ คุณเมตตาเป็นผู้ทำบัญชีอิสระยินยอมให้คุณต้องตาเจ้าของบริษัทพรางตาจำกัดใช้ชื่อในการแจ้งเป็นผู้ทำบัญชีให้กับบริษัทพรางตาจำกัดโดยคุณเมตตาไม่ได้มีการปฏิบัติงานจริง จากการกระทำดังกล่าวเมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าคุณเมตตาประพฤติผิดจรรยาบรรณฐานยินยอมให้ผู้อื่นใช้ชื่อของตนโดยมิได้ปฏิบัติงานจริงจึงถูกลงโทษห้ามประกอบวิชาชีพบัญชีเป็นเวลา สาม ปี กรณีศึกษาที่ห้า คุณจุเป็นผู้ทำบัญชีและรับทำบัญชีให้กับบริษัทบันเทิงจำกัดโดยเก็บค่าบริการล่วงหน้าทุกเดือนภายหลังปรากฏข้อเท็จจริงว่าคุณจุไม่ได้ดำเนินการตามที่กำหนดไว้ในข้อตกลงเป็นเหตุให้บริษัทบันเทิงจำกัดได้รับความเสียหายจากการสอบสวนของสภาวิชาชีพบัญชีผลการพิจารณาสรุปว่าคุณจุประพฤติผิดจรรยาบรรณฐานละทิ้งหน้าที่การงานจึงได้รับคำสั่งให้พ้นจากการเป็นสมาชิกสภาวิชาชีพบัญชีโดยสิ้นสภาพจากการเป็นผู้ทำบัญชี และทั้งหมดนี้เป็นพื้นฐานเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตของจรรยาบรรณผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี วันนี้คุณมีความซื่อสัตย์ตามจรรยาบรรณแล้วหรือยัง หากมีคำถามหรือข้อสงสัย ติดต่อคณะอนุกรรมการกำหนดจรรยาบรรณ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอฟ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรืออีเมล อี ที เอช ไอ ซี เอช แอท ที เอฟ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช